ระวังหัวด้วยทำหัวต่ำๆไว้
ดำน้ำเลยนะ
เร็ว เร็วครับเร็ว เร็วครับเร็ว เร็ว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  เร็วเร็ว เร็วครับเร็วเร็ว
เดี๋ยวเงียบเสียงครับ
ฮะ ไม่ต้องถอดเปียกอยู่แล้ว เดี๋ยวเธอต้องลอยคอในน้ำอีกไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวว่าไม่เปียกเปียกอยู่แล้ว บอกแล้ววันนี้เปียกทั้งวัน เอือดเอือด เฮ้ยยิ้มเก๋ๆด้วยเลย ฮะเป๊ฮาว ยิ้มเก๋ๆด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปลง ลงเฟซบุ๊กเลย
ไม่มี quest นะครับ
เออเดี๋ยวไปทำให้
เรียบร้อย
เรียบร้อยอะไรเรียบอะเยี่ยวแล้ว มันบอกเรียบร้อยเสร็จแล้ว เฮ้ยทำไมเสร็จเร็วจังอะ ฮะ
เดี๋ยวเขาจะออก
มันบอกเรียบร้อยแล้วแสดงว่ามันเสร็จแล้วอะ มันทำอะไรวะ เร็วจังวะ
ระวังรถน้ำรถน้ำมันตามมาตาม
มุดออกมานะครับมุดออกมาให้พ้นเชือกนี่ มันต้องมันต้องมุดได้
ไปไปไป
เอามุดเออมุดเอาเงยหน้าเงยหน้าเงยหน้าอาจารย์จะถ่ายรูปเร็วเร็ว
อย่าถ่าย
เออได้ไปตา
เรียบร้อย
เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้ว
เสร็จแล้ว